สวัสดีค่ะ Pakkie Davie นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันกับ Digital Painting อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของ Brush เพิ่มเติมเนาะซึ่งเป็นส่วนที่น่าสนใจทีเดียวนะคะ ที่ไม่ได้อธิบายไปในของคลิปก่อนเนาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ Brush พิเศษนะคะ ที่ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็ลองไปเล่นกันดูเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะพูดสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ shortcut นะคะ หรือว่าเป็นพวก Hot Key ที่เราสามารถใช้เพื่อทำให้งานสะดวกขึ้นนะคะโอเค เรามาเริ่มกันในส่วนของ brush special หรือว่าในส่วนของ brush พิเศษที่เราสามารถหาได้ในไซต์นะคะ โดยปกติพื้นฐานแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นกรอบตรงนี้เนาะเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันมี pen มี water นะคะที่ให้อธิบายไปครั้งก่อนนะว่าเพื่อนๆอาจจะลองเลือกใช้ water เลือกใช้ pen ก็ได้นะคะ จะใช้ air brush หรือว่าจะลองใช้ water oil water ข้างล่างนี้ก็ได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาเช็คที่ advanced setting ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆดูมีรูปบวกตรงนี้นะคะ นั่นหมายความว่ามีข้อมูลซ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็กดคลิกเข้าไป แล้วก็จะพบนะคะว่ามีเหมือนกับเป็นฟังก์ชัน หรือว่าตัวที่เราให้เราไปเซตนะคะ โดยในส่วนของตรงนี้เนี่ย เราก็จะเป็นลูกเล่นของ brush นี่เองค่ะเรามาดูว่ามันเป็นยังไงบ้างมา เราก็ลองลากให้ดูก่อนนะคะสำหรับ brush ปกติ ตอนนี้เลือกที่ pen นะคะ คือหัวปากกาธรรมดานะคะปรับ density มันเป็น 100 ไปเลย เป็น 100 นะคะ ก็คือเข้มสุดนะคะ คราวนี้ เราลองมาเล่นลูกเล่นของ advanced setting ก็คือเป็นส่วน advanced เป็นส่วนที่แบบ เพิ่มเติมจากสิ่งที่เรารู้มาจากของคลิปก่อนนะคะ เกี่ยวกับการใช้ brush พื้นฐานเรามาดูกันนะคะก็คือ ในส่วนที่น่าสนใจตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอันแรกก่อนนะก็คือ simple circle กับ texture นะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยน texture ได้นะ คือตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าปากกามันจะเป็นแบบเป็นดำปื้นอย่างนี้เลยถูกปะแต่ถ้าเราต้องการให้บน เขาเรียกว่าบน brush ตรงนี้มีลูกเล่นมีเป็นลวดลายเนี่ยเราสามารถมาเปลี่ยนตรง texture ได้นะคะ เพราะ texture ก็เหมือนกับเป็นตัวบอกเป็นลวดลายนะ อย่างเช่นถ้าเราเลือกเป็น paper เป็นกระดาษนะคะ texture ก็จะปรากฏขึ้น บนกระดาษของเรา อันนี้มองไม่เห็นขอปรับ density ลดลงเนาะ นี่ค่ะ เห็นปะแล้วก็จะเห็นว่า มันก็จะมีเป็นลวดลายเหมือนกับ เราวาดลงบนกระดาษจริงๆอ่ะ มันเป็นลายเป็นกระดาษเนาะ ปรากฏขึ้นบน brush ของเรานะคะเราลองเปลี่ยนเป็น canvas บ้างนะคะ เป็นผ้าใบ โอเค นี่เห็นปะเราก็จะเห็นว่าของผ้าใบก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ซึ่งมีความแตกต่างกับ paper เนาะ อันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นที่ปรากฏขึ้นในไซต์นะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจจริงๆ ปักกี้ยังไม่ค่อยได้ใช้เนาะ ที่จริงไม่เคยใช้เลย แต่รู้ว่าตรงนี้มันมีนะคะ ก็บอกเพื่อนๆไว้ก่อนเผื่อคนไหนสนใจนะคะ เนี่ยไม่ต้องหาแค่แบบใช้แค่ pen ใช้ brush หรือ water ตรงนี้นะคะ เราสามารถมาเปิดลูกเล่นตรงส่วนของ advanced setting แล้วก็เรามาปรับในส่วนแรกของก่อนก็คือในส่วนของ texture ได้นะคะ ก็จะเปลี่ยนได้เป็น3รูปแบบแบบนี้ ก็คือแบบเข้มไปเลยนะคะ ก็คือธรรมดา หรือว่าจะเป็นแบบเหมือนเราวาดลงบนกระดาษ หรือจะวาดลงผ้าใบอย่างนี้นะคะ ก็ลองมาเปลี่ยนดู คราวนี้ นอกจากนั้นแล้วนะคะ เรายังไม่จำเป็นที่จะต้องให้หัว brush มันเป็นวงกลม ตอนนี้คือหัว brush เป็นวงกลมถูกปะแต่เราสามารถเปลี่ยนจาก simple circle ตรงนี้ให้เป็นอย่างอื่นอย่างเช่น ให้มันแบบเป็นรอยขรุขระเป็นรอยขรุขระเป็นไง ลองลากดูนะคะ เราเลือก rough round นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ขอเปลี่ยน canvas เป็น no texture ก่อนนะ ลากลงมา เห็นไหมคะ แล้วก็จะเห็นนะคะว่ามันจะเป็นเส้นเหมือนกับมีแปรงหลาย ๆ อันปรากฏเหมือนเป็นทีแปรงอะนะ ก็น่าสนใจอีกแบบเนาะ คือเราไม่จำเป็นที่จะต้อง set pen ให้เป็นแค่simple circle นะคะ แต่เราสามารถเปลี่ยนให้เป็น rough round หรือเป็นอะไรตรงนี้ได้ เพื่อนๆดูแถบเมนูมันเยอะมาก ก็ให้ลองมาเล่นกันดูนะ เห็นไหมมันมีอะไรที่แบบน่าสนใจมากนะคะ ภายในไซต์ตรงนี้เนาะ คราวนี้ลองเปลี่ยนอันนี้อันแนะนำอันที่น่าใช้ก็คือตัวนี้นะคะ คือ rough round เนาะ เพราะว่า คนที่ว่าอยากจะวาดอยากจะลงเขาเรียกว่าอะไรนะวาดผมอะ่ะ ลองใช้ brush ตัวนี้ได้นะคะ เพราะว่ามันก็มีลักษณะทีแปรงคล้ายกับการลงเส้นผมเนาะก็ลองไปเล่นกันดูนะคะ แล้วก็อีกตัวที่น่าสนใจ ไม่แน่ใจว่าเป็นตัว string หรือเปล่านะลองดู ไม่ใช่นะ อีกตัวหนึ่งหาไม่เจอละ <laughs> ลองไปเช็คกันดูนะคะ ตรงนี้เนาะ พยายามเช็คให้หมดนะ ว่าอันไหนน่าสนใจไหนที่เราชอบ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะคะ ลองไปเล่นกันดูนะ มันคือ spread นะคะ ก็คือแบบเหมือนกับแพร่นะคะ กระจายออกนะคะ brush ตัวนี้ก็น่าสนใจทีเดียว ก็ลองไปเล่นกันดูได้ อันนี้ก็จบในส่วนของ Special Brush นะคะ หรือว่าเป็นฟังก์ชันพิเศษของการใช้ brush ในไซอันนี้ตรงนี้อีกนิดนึงเนาะ ก็คือส่วน advanced setting เราสามารถมาเซตตรงนี้ได้นะคะ คราวนี้จะทำยังไงให้เหมือนเดิมก่อนดีกว่า <laughs> ก็คือทำทุกอย่างให้เป็น simple ง่ายๆนะคะ เมื่อกี้เราเซตอะไรแปลกๆ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็น simple หมดเลย อย่างเช่น ตรงนี้ split ให้เป็น simple circle แล้วก็ no texture ไปนะคะเรามาอธิบายตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ ก็คือedge hardness ก็คือความเข้มของขอบของ หัวแปรงที่เราระบายนี่แหละค่ะ ก็ถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้มันเข้มมากก็เพิ่มให้มันสุดเลยนะคะ หรือว่าให้ขอบมันบางให้ขอบมันแบบฟุ้งๆหน่อยแล้วก็ปรับลดลงมาค่ะ อันนี้แล้วก็ความ hard soft อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ โอเค แล้วก็ไปเช็คกันดูเนาะในส่วนของตรงนี้นะคะ คราวนี้เราจบไปละ เรามาพูดถึงส่วนของ Hot Key กันหน่อยนะคะ Hot Key Hot Key ก็คืออะไรก็เหมือนกับเป็นตัวที่ช่วย hot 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 นะคะ <laughs> เป็นคีย์ที่จะช่วยทำให้งานเราสะดวกขึ้นนะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าเพื่อนๆต้องการที่จะเนี่ย undo มันคือแบบ แทนที่เราจะเสียเวลามานั่งใช้ยางลบๆเนี่ย เราจะอยาก undo มันนะคะ ก็คือ ย้อนการกระทำไป1 step อะปกติเราก็จะกด control นะคะ control บวกด้วยตัว Z นะคะ กด control แล้วก็บวก Z control บวก Z control Z control Z อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะย้อนกลับไปให้ค่ะ นี่ก็คือ การใช้ hotkey นะคะ โอเค เราเขียน hotkey ตรงนี้ก่อนเนาะ หลักๆเลยนะคะ ที่ทุกคนควรจะใช้เป็นก็คือแน่นอนค่ะ คือการ undo นะคะ Undo นะคะก็คือ Control บวกกับ Z นะคะ อันนี้จำเลยจำแน่ ออกข้อสอบไม่ใช่ <laughs> ออกข้อสอบนะจ๊ะ undo คือใช้ Control นะคะ คราวนี้ ต่อไปก็คือการเปลี่ยนขนาดไซส์นะคะ ของไซส์ปากกาเนี่ย ปกติเราจะเพิ่มด้วยการกดตรงนี้ใช่ป่ะ 0.7 500 อะไรเงี้ย ขนาดมันก็จะเปลี่ยนนะคะ แต่มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ อยากให้สะดวกก็คือเราใช้ตัวนี้นะคะ มันเรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้ ภาษาไทยก็เรียกไม่ถูก ภาษาอังกฤษก็เรียกไม่ถูกนะอันนี้เหมือน bracket น่าจะเป็น bracket อะนะ ก็ สองตัวนี้นะคะ ตัวซ้ายเนี่ย ตัวซ้าย bracket ซ้ายเนี่ยก็จะทำให้ขนาดมันเล็กลง bracket ขวาก็จะทำให้ ขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ต้องกดย้ำๆเนาะ ขนาดก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ นี่ ก็จะเป็น อีกหนึ่งตัว hotkey ที่ทำให้งานสะดวกขึ้นค่ะ ต่อไปอีกอันนึงที่เคยพูดไปแล้วนะคะ คือการดูดสีก็คือการใช้ alternate นะคะ alternate กด alternate ค้างนะคะ สังเกตว่าหัว brush ที่เป็นรูปกลมๆเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนกับเป็นที่ดูดสีไปนะ เป็น alternate นะคะ คราวนี้เราลองมาดูดสีที่อยู่บน เขาเรียกว่าบนภาพนี้ก่อนก็คือตอนนี้มีทั้งหมด4สีตรงนี้นะเราลองดูดสีแดง ดูดสีแดงก็คือกด alternate ค้างแล้วก็คลิกลงไปที่สีแดงนะคะ เราสังเกตเห็นว่าสีตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงละแสดงว่าตอนนี้เราใช้สีแดงอยู่นะ ลองระบายเป็นยังไง ก็เป็นสีแดง นี่คือประสบความสำเร็จในการใช้นะคะ คราวนี้เอาลอง alternate ใหม่ แล้วก็ใช้สีน้ำเงินก็คือ alternate ค้าง แล้วก็กดคลิกลงไปที่สีน้ำเงิน แล้วก็ลองระบายดูเห็นไหมก็จะเป็นสีน้ำเงิน แล้วตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันค่ะ สังเกตนะ คราวนี้อ่ะครั้งสุดท้าย alternate เป็นสีฟ้านะคะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้าเห็นไหมแล้วก็ระบายลงไปนะคะ โอเค แสดงว่าถูกต้องนะคะ งานนี้ก็เสร็จเรียบร้อยไป คราวนี้อันสุดท้ายที่น่าสนใจนะคะก็คือ การทำให้เส้นมันเป็นเส้นตรง เพราะปกติเราแบบใช้เมาส์อย่างเงี้ย โอ๊ย กว่าจะให้เป็นเส้นตรงเนี่ยยากใช่ปะ เราก็เลยแบบ มีเทคนิคนะคะ ก็คือการใช้ shift ซ้าย shift ขวาไม่รู้ รู้แต่ว่าใช้ shift <laughs> ปกติใช้ shift ซ้ายนะคะ มือจะอยู่ด้านซ้ายตลอด เพราะเราต้องใช้ undo เป็นหลักนะ Control C ก็เลยเพราะฉะนั้น จะใช้ shift ด้านซ้ายนะคะ เรากดคลิกลงไปก่อนครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ shift ค้าง แล้วก็ลองกดคลิกสักตำแหน่งหนึ่งเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเส้นตรงปรากฏขึ้นมานะคะ เอาใหม่อีกรอบนะ ก็คือคลิกลงไปหนึ่งครั้ง shift ค้าง แล้วก็คลิกอีกตำแหน่งหนึ่งนะอ่ะค่ะ เราก็จะได้เป็นเส้นตรงอย่างนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เพื่อนๆต้องจำมีอะไรบ้างคะสำหรับ hotkey ในครั้งนี้ ก็จะมี1 undo นะคะ 2 ก็คือไอ้ bracket 2 ตัวซ้ายขวาสำหรับบวกหรือลบหรือว่าเพิ่มขนาดไซส์ของปากกานะคะ แล้วก็ alternate ในการดูดสีนะคะ และสุดท้ายก็คือ shift นะคะที่ใช้บ่อยสุดๆก็คือ Control C นี่แหละกับดูดสีนะคะ คือ 1 กับ 3 เนาะก็ให้เพื่อนๆไปจำกันดู สำหรับคลิปนี้ก็คงฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ให้ลองไปจำนะคะ แล้วก็ฝึกให้มากๆเนาะทั้งการฝึกว่าเราชอบบลัชแบบไหนนะคะ คราวนี้เดี๋ยวครั้งต่อไปจะเป็นลักษณะของการลงสีให้ดูแล้วก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปขึ้น step ต่อไปนะ ซึ่งก็เป็นค่อนข้าง advance ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ จากพื้นฐานเนาะโอเค ก็ขอบคุณมากสำหรับเพื่อนๆที่รับชมในคลิปนี้นะคะ และหากมีคำถามอะไรก็ถามมาได้เลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ